ปลาดุกก็มี AB-fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ไปกับภารกิจวันนี้นะครับผม ตามล่าหาปลากดปลาแม่น้ำนะครับแม่น้ำปิง มีไหนครับ
เอาปากกาบอก
อ๋อไม่ได้ปลาขาวเหรอ
ครับ
ใหญ่ก่อน
ได้ไงกว่า
อ๋อนี่ครับ นี่เพื่อนๆตกได้ปลาขาวนะครับโอ้ไก่เกิน
ลงก็แล้วก็ว่างผมเป็นคนลงนะ ลงครับผมเป็นคนลงครับ
นี่ครับนี่เป็น แบบห้องต้องฝ่ายเนาะ ด้านหลัง เดี๋ยวจะตกปลากดกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆนักตกปลา มาก็อยู่หลายคันเลยครับหลายอย่าง โอ้มาแล้วครับโอ้
แน่นอนครับแน่นอนครับ
วันนี้ก็มากันนะจิมครับผมสองคน วันนี้เอารถนะจิมมา
ตกปลากดครับตกปลากดครับผม
เนี่ยนะ ตกปลากด นะครับนี่นะจิมบอก นี่ครับ น้ำตูนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เห็นเพื่อนๆก็ตกกันนะครับเขาก็จะจัดออกมา เหยื่อก็มี อยู่สองสามอย่างนะครับผมไส้ไก่ อันนี้ก็เหยื่อกระปุกนะครับอันนี้ก็ไส้เดือน ลุย ไปใส่เหยื่อครับผม อุปกรณ์ก็นี่ครับตะกัวบะเฟืองนะครับ ขอเดียวนะครับ อันนี้ก็ประมาณเบอร์8เบอร์9เหยื่อนี่จะมีกลิ่นหอมขนาดนะครับผม <laughs> เหมือนขนาดแล้วนะไม่เจอเลยจอมปรากฏนี่นะ โอเค ลุย เปลี่ยนมุมเรามาตก ด้านนี้ดูนะครับ ยา อ้าวป่าสักวาด ตอนนี้ก็อุ้ยตอดมีตอดยิ้มตอนนี้ก็ลงแล้วครับ3 คัน เฮ้ย ติดหรือเปล่าเดี๋ยว มีตอดมีตอด เฮ้ย ติดเหรอ ฮะ มาติด มาแล้วครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับปลากดครับอันนี้น่าจะเป็น ปลาหมูนะจิมนะ ปลาหมูกับปลากดนะ หลังได้ปลาสองตัว เอาเนี่ยเดี๋ยว กินข้าวก่อนครับ ตัวแล้วครับผม ตัวนี้น่าจิ้มได้เนอะ โอ้ตัวนี้งามเลยครับผม มาแหบตัวแล้วครับผม มาแล้วครับผม มาตัวแล้วครับ
มันกำลังขึ้นไปวางไข่ จ้ะ
เดี๋ยวต่อโอ้เหยื่อดีอยู่นะครับเหยื่อเดิม เหยื่อตัวเดิม ยอก
เราไข่
เอาละครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับ ตัวนี้ บอกค่อยใหญ่นะครับโอ้ใส่หน่อไม้ดองได้อยู่ก่ะ มา ลุย ไปแล้ว ไปแล้วครับผม ทิ้งกันนะ มาแล้ว ว้า เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ เต็มปาก มาตัวแล้วครับ มาตัวแล้วครับโอ้โหกลืนมากครับผม โอ้โหนี่ครับ น้าจิมสู้ไม่ได้แล้วครับอย่างกลืนเลยครับ <laughs> ปลาสโตก็กินครับอะไรเลย <laughs> มาแล้ว โอ้พี่จะเดือนเต็มเฮ้ย
มันดึงขึ้นกันเนี่ย
ฮะ
อันนี้มันดึงขึ้นกัน
มาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วปลากด ปลากด มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยตก ว้าว ใหญ่กว่า มาแล้วตัวแล้วครับ ใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นมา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  ขึ้นมาโอ้ยยาตัวใหญ่เลย นี่ใหญ่เลยครับ เย้ ว้าตัวนี้ใหญ่หน่อย เฮ้ย ไปกันได้ป่ะครับอะ ปลาดุกก็มี ปลาดุกก็มีครับ เวลาเกือบบ่าย 2แล้วนะครับผม ก็หิวข้าวแล้วครับ ข้าวตอนยังไม่ได้กินเตื้อก็เลทเวลามาหนักแล้วครับไป เก็บอุปกรณ์เดี๋ยวมาดูผลงานป่ารวมนะครับ ผลงานนะครับ โอ้ ตัวก็มีถึงใหญ่ถึงปานกลางนะครับโอ้ถึงก็ใช้ได้นะครับผม น่าจะอยู่ที่ประมาณ มันน่าจะจำ70ตัวนะครับ กึ่งวันเลทไปหน่อยนะครับผมกับน้าจิมเนาะ โอ้มันเลยครับผม ลากันไปก่อนครับ